สวัสดีค่ะป้าเดือนให้เบิ่งต้นยอเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ตื่นแต่เช้ามากะมา มีอันนี้มากัดอีกแล้ว มากัดอันต้นใบยอของป้าเดือนอีกแล้ว ใบยอเขาเจ้าเฮ็ดห่อหมกเฮ็ดอิหยังก็ได้เนาะค่ะ ลูกมันก็เอามาตำส้มมาเฮ็ดอิหยังก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าหามาปลูกไว้บ้านนั่น ผู้ใดมีต้นยอก็ควรยกยอขึ้นเนาะค่ะเนาะ หามาปลูกไว้บ้านก็เป็นนั่น มันก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งคือกันเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าเดือนเอาเม็ดมาเพาะไว้ เพาะหลายเม็ดอยู่ เกิดขึ้นงามงาม เพาะใหม่อีกก็หลายอันอยู่ ป้าเดือนก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าเดือนเอามันนั่นญี่ปุ่นมาเพาะไว้นี่ นี่ฝนตกคู่มื้อคู่มื้อ มื้อคืนก็ฝนตกเบิดคืน อันนี้เพาะแล้วคันนั่นป้าเดือนก็สิเอาใส่กระถางนี่ ที่แรกใบงามงาม บัดทีนี้มันก็เลยโดนฝนแล้วมันจึงหยอดลงซะได้บ่ ใบงามคือหยัง นี่ป้าเดือนกำลังเอามาปลูกใหม่ เกิดปานนี้ป้าเดือนสิเอาขยายเนาะ เอาหัวมันลงเนาะค่ะเนาะ หัวมันลงฝังดินแล้วมันก็เกิด อันนี้ป้าเดือนก็เอาหัวลงฝังดินเกิด เกิดแล้วยอดมันงามๆแล้วป้าเดือนก็สิเอาใส่กระถางปลูกลองเบิ่ง ให้มันได้กินหน่วยเนาะค่ะเนาะ ใบยองามงาม ต้นงามงาม ต้นใหญ่แข็งแรงดี ป้าเดือนก็เลยเอามาชำใส่กันกับต้นอินทผลัม เดี๋ยวจั่งค่อยสิแยกกันออก อินทผลัมป้าเดือนกำลังงาม สะท้อนก็งามเนาะ อันนี้ป้าเดือนเอาสะท้อนพันธุ์ใหญ่ๆ อันบักใหญ่มาปลูกลองเบิ่ง กำลังเกิด กำลังงามเนาะค่ะเนาะ บักม่วงป้าเดือนงามแล้ว ป้าเดือนยังบ่ทันได้เอาไปลงไปไฮ่ ม่วงก็งามเนาะ หามาปลูกไว้บ้านเด้อค่ะเด้อ มันเป็นไม้มงคล ปลูกแล้วเสริมบุญบารมีเฮา ยกยอขึ้นสูงๆ เฮาสิได้นั่น ยามเวลาข้าวขึ้นเล้าเนาะค่ะเนาะ ข้าวขึ้นเล้าภาคอีสานเขาเจ้าก็เอาใบยอ ไปมัดใส่แล้วก็ไปใส่เล้าเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าบอกว่ายกยอขึ้น มันสิได้อยู่ซุ่มกินเย็น พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ คนภาคอีสาน หาใบยอใบคูน เขาเจ้าเอาไปใส่ เฮ็ดเป็นขวัญข้าวขวัญน้ำเนาะค่ะเนาะ พาข้าวขึ้นเล้าขึ้นซอง ป้าเดือนก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ กำลังงาม ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝนมันตกแล้ว อยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณมาติดตามป้าเดือนขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อร่ำๆรวยๆเงินทอง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี สวัสดีค่ะฝนตกแล้วบัดนี้ ฝนตกแห้งแล้ว